เป็นจังไดคะเสี่ย
โอ้ใช่ดีครับเจ้
ใส่ดี
ครับ
โอเคเนาะ
เกี่ยวเร็วเลยครับ
อ๋อ ขยายปากจาก เจ็ดสิบเป็นเก้าห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ทีมสร้างบริการดีวะคะ
ดีครับถึงที่เลยครับ
เออ ถึงที่เลย สมก็ที่บอกว่ารับประกันหนึ่งหน้านาปีเนาะ
ครับ
เบิดหน้าหน้ากับมาคือเก่าขอแต่เสียปอนเรียกใส่บริการ
ครับ
เจกับมาคือเก่ากับช่างเด่น
ครับ
ค่ะ ขอบคุณเสี่ยปอนมากๆค่ะค่ะ ติดตามงานค่ะ ของเสี่ยปอน งานเจ็ดสิบขยายปากเป็นเก้าห้าค่ะ
นี่นะไอ้ผมที่บอกเจ้าครับ
เรามาติดตามงานมาปรับตั้งนิ้วกวัก
ผมที่ดึงออกไปที่มาเข้า พูดเรื่องความนี้เด้อ
ให้ลูกค้า
แต่ตัวนี้เนี่ยผมจะซีเรียสให้เจ้าอยู่บ่เด้อ
เสร็จแล้วก็จะไปติดตามดูงานที่ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จะไปต่อที่
มันเรื่องนี้นะ
อ๋อที่ปลายทางมัน
อำเภอเปื่อยน้อย
ปลายมันเรื่องปลายมัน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 มาครับตัวนี้ช่วงนี้บ่ได้มันได้
จังหวัดมหาสารคามค่ะ ช่างของเด่นก็กำลังอธิบายค่ะ
การ โตเข้ามาเนี่ย มันโตเข้ามาดู
วิ่ง ทีมหนึ่งก็วิ่งติดตั้งเกลียวดันแต่งครบเซตนะคะ
เพราะตอนมันโตมัน
ทีมของเจ๊กับช่างเด่นกับช่างเกอร์ก็
อ่าบ่ได้เราต้องให้มัน
วิ่งติดตามงาน
เกี่ยเกี่ยลงไปที่สุดแล้วมันก็
ให้กับลูกค้าค่ะ
มันจะมีบอกว่าแล้วทีนี้นะเวลา
ตกแต่งรถเกี่ยวกับทางอู่ประสิทธิโชคการช่างเรารับประกันหนึ่งหน้านาปีค่ะ
เขาลบเขาแล้วมันเขาเขาเกี่ยวข้องแล้วก็
ลูกค้าแจ้งไปเราก็ทำการ
ได้ ที่ดูมาของมันเอง
วางคิวงานแล้วก็มาติดตามงานกับลูกค้าเราค่ะ
เออ แต่แต่แต่ พวกพันเกี่ยวพันอย่างบอลบอลพันนะ
บ่บ่ครับ
แต่แค่
กับกับมีพันเวลา พันขึ้นแล้วก็ยกขึ้นมันก็ออกครับ
บอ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 พันครับเนี่ยแต่ถ้าเจ้าจับจังหวะมันได้จังหวะแล้วสิ่งที่เขาลงก็เข้าอยู่ได้ดี
บ่บ่บีบบ่บีบ
สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร
ได้ดีกว่า
ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สามสองอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ
เจ้าเจ้าจับจะได้แต่ ตัวนี้ถ้าเข้าอยู่ดีเนี่ยเขาที่ กองเลยทางหลังนะยิ่งงานขยายปากเป็นอย่างบอกเวลางานขยายปากของมามันเป็นเรื่อง
เลยนะคะตกแต่งรถเกี่ยวกับทางอู่ประสิทธิโชคการช่าง
ใช่ใช่
เรารับประกันเราติดตามงานจริงๆค่ะ
ความเร็วของมันเพราะว่า มุมคนมันเล่นได้ความเร็วความเร็วมันได้ ถ้าเป็นคนกองเขาเขามันยังอาจจะหยอกไปมันเล่นลงทัน แต่ตัวนี้เนี่ยมันยังไงมันก็ลงหมดทั้งกัน
มืดนะคะ
มันได้เลี้ยงอัดเข้ามันหน้ากว้างมันหมดธรรมดาเด้
แล้วอะไรครับวันนี้มันก็ออกแบบข้างหลังเลยนะ
เออแต่อันนี้ในของเจ้านี่คือประมาณไหนมันก็มีเนี่ยป้าฝายมันก็มีลูกค้าเขากำลังได้อยู่นะ มันบอกแม่นว่ามันมันหลายจนหน้าเกลียด
แต่มันกับมันกับว่าหลาย
เออ
แต่ว่ากับที่เราเห็นแต่ว่า
ครับมันก็มีเห็น แต่ว่านี่เขาเขาเขาดึงลงมันดี อ๋อ เนี่ย
เขาจะบอก
เพราะการการเจ้า